สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปุ๊สิพามากินข้าวเนาะค่ะ กับซุปมะเขือเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ซุปมะเขือจ้า เป็นผักเนาะ ผักแกล้มก็สิมีผักขาลวกจ้ะ คือชะอมเนาะ แล้วก็เห็ดจ้ะ ลวก ขาดบ่ได้ค่ะ แครอท แครอทแคะเนาะ แล้วก็หัวหอมจ้ะพี่น้อง มา มา มาแซ่บๆ นำยายเลยจ้ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ <laughs> บ่ต้องการใส่ติ๊บจ้ะพี่น้อง มาค่ะ คุยคำใหญ่ๆ โลดเนาะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูจ้ะ ใส่หลายๆ แซ่บขนาด ไผมีหยังก็มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง กินบ่เว้าบ่จา <laughs> ไผได้หยังมากินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ เนาะ ซุปมะเขือ กินกับหัวหอมใหญ่นะเข้ากันนะพี่น้อง มันสิหวาน กินแบบบ่เว้าบ่จาเด้อ <laughs> ไปในยังมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มาเลยค่ะ แซ่บ จานบักใหญ่เด้นี่ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บนะ คุยเอาพี่น้อง คำใหญ่ๆ เห็ดก็หวานหวานเนี่ย โอ้ยเนาะ หลาย กินบ่เบิดจ้ะ อ้าว คลิปนี้ยายกะเนาะ ไฟคือเป็นจั่งซี้เนาะ พึบๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายกะขอจบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ